สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูมัดอีกแล้วนะคะ วิชาสังคมศึกษาเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ในชีวิตประจำวันค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในสถานที่ต่างๆนะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบคืออะไร ข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ ก็คือข้อกำหนดที่ให้คนในสังคมเนี่ยปฏิบัติร่วมกัน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ การปฏิบัติตนในครอบครัวหรือว่าบ้านของเรานะคะ ในครอบครัวของเราเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ร่วมกันหลายคน และก็มีหลายช่วงวัยด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ในครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความสุขค่ะ วิธีการปฏิบัติตนก็สามารถทำได้ง่ายๆ เช่นเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เขานอนตรงเวลา เลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้าน เล่นของเล่นแล้วเก็บเข้าที่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน หรือไม่ทะเลาะกันนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่คุณครูยกขึ้นมา ในครอบครัวของเด็กๆ อาจจะมีข้อตกลง บางอย่างที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้ค่ะ การปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะโรงเรียนเป็นสถานที่ที่จะมีเด็กๆจากหลายครอบครัวเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ของโรงเรียนค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกัน วิธีการปฏิบัติตนเช่น ตั้งใจเรียน มาถึงโรงเรียนก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ ช่วยกันรักษาสิ่งของของโรงเรียนแต่งกายให้เรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ และในแต่ละโรงเรียนก็อาจจะมีการตั้งกฎระเบียบต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียนนั้นๆค่ะ การปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะ สถานที่สาธารณะก็คือสถานที่ต่างๆ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้ เพื่อการพักผ่อนหรือหาความรู้ค่ะบางแห่งเราสามารถเข้าได้ฟรีไม่เสียเงินนะคะ แต่บางแห่งเราก็อาจจะต้องเสียเงินเพื่อเป็นค่าเข้าชมหรือค่าบำรุงรักษาค่ะ เมื่อเข้าไปสถานที่สาธารณะต่างๆ ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะ แต่งกายเหมาะสมเมื่อไปศาสนสถาน ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในห้องสมุดชุมชนหรือโรงภาพยนตร์ค่ะ ไม่หยิบจับสิ่งของในพิพิธภัณฑ์ ไม่ปีนป่ายหรือถ่ายภาพไม่เหมาะสมบริเวณโบราณสถานนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเบื้องต้นในการใช้สถานที่สาธารณะนะคะ เมื่อเราเข้าไปสถานที่ใด ควรให้ความเคารพและปฏิบัติตามกฎด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันที่สรุปเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎระเบียบของการใช้สถานที่สาธารณะกันนะคะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนในครอบครัวหรือว่าบ้านของเรา การปฏิบัติตนในโรงเรียน และการปฏิบัติตนในที่สาธารณะค่ะ เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับเรื่องการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ และหน้าที่ในชีวิตประจำวัน จะมีใบงานหนึ่งใบนะคะเด็กๆ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วสามารถตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ
เด็กๆ คะ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เด็กๆ ดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้แข็งแรง ออกกำลังกายบ่อยๆ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกจากบ้านสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยสบู่ เจลแอลกอฮอล์ หรือสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติกันค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ